ร้านกาแฟน่ารักมากเลย ชิลๆในวันหยุดยาว โซเชียลกับความเป็นจริง สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้ว วันนี้เปิดคลิป แปลกๆสถานที่
หน้าห้องน้ำครับ
หน้าห้องน้ำ ตอนนี้เราอยู่ที่ สนามบินสุวรรณภูมินะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปเชียงใหม่ค่ะ การเดินทางได้เริ่มขึ้นแล้ว ตอนนี้ บ่าย 2:25 นาที เดี๋ยวเราไปขึ้นเครื่องกัน
2 hours later.
นะคะท่าอากาศยานเชียงใหม่ แต่เดี๋ยววันนี้มาถึงเย็นละ แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะ เราจะพาไปไหน ต้องติดตามชมนะ
The next morning.
เส้นทางที่เราใช้นะคะ เป็นเส้นแม่ริมค่ะ แล้วก็ปักหมุดร้านนะคะ ตาม GPS มาได้เลยค่ะ
อ๋อป๊าดดูทางลงด้วยจ้า
ทางเข้านะคะ
ชัน
ถนนก็จะเป็นคอนกรีต แต่ว่าความชันจะชันนิดนึงนะคะ ใช้ความระมัดระวังค่ะ
โอ้โห ทางครับผม โอ้แต่แล้ว อ้าว ว้าว โอ้โห โอ้ย
สังเกตนะคะว่าถ้าเจอรูปปั้นของพี่โน้ตตัวสีเหลืองเนี่ยมาถูกคาเฟ่แน่นอนค่ะ แล้วเราก็หาที่จอดรถเลยนะคะ เข้ามาเรามาจุดจำหน่ายตั๋วก่อนนะคะ มาซื้อบัตรค่าเข้าค่ะ คนละ 80 บาทนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะร้านอยู่ด้านนู้นค่ะ
โอ้โห สวยสมจริง วันนี้มากับฝนพามาคาเฟ่ ที่ฮอตฮิตที่สุดนะคะ WTF Coffee เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะคะว่ามันมีอะไรบ้าง
เดินตามทางเข้าเข้ามานะคะ เราก็จะเจอกับโซน outdoor นะคะ ทางขวาก็จะติดกับลำธารนะคะ แล้วก็จะติดกับห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำของที่นี่นะคะ สะอาด แล้วก็เป็นอัตโนมัติทั้งหมดนะคะ ร่มรื่นด้วยค่ะ
ร้านกาแฟน่ารักมากเลย
มาอีกโซนนะคะ ก็จะเป็นโซนที่คนจะมานั่งเยอะมากนะคะ คือโซนที่ติดกับ เขานะคะ ก็จะทำเป็นคล้ายๆการ camping ค่ะ
บรรยากาศสดชื่นมากเลยค่ะ จุดร้าน cafe WTF Cafe by คาซาลาพินนะคะ ก็จะมีจุดถ่ายรูปแล้วก็นั่งทานอาหารเยอะแยะมากมายเลย ดูจากข้างหลัง เป็นเวิ้งเลยนะคะ สวยมาก
A few moments later.
เราเข้ามาในตัว cafe กันบ้างนะคะ มาสั่งกาแฟค่ะ เรานำตั๋วที่จุดแรกเข้านะคะ ที่เราซื้อมาคนละ 80 บาท แล้วก็มาเพิ่มเงินนิดหน่อยค่ะ เพื่อที่จะซื้อเครื่องดื่มนะคะ ภายในร้านเนี่ยก็จะมีทั้งจำหน่ายเครื่องดื่ม แล้วก็ขนมค่ะ แล้วก็ของที่ระลึกนะคะ
เบามาก
เงินทอนลูกค้า30 บาทนะคะ เดี๋ยวลูกค้าอยู่ตรงนี้รอรับออเดอร์ก่อน
อันนี้น่าจะเป็นน้ำผลไม้นะ
น่ารักนะ
อืม
คะบรรจุกระป๋องนะคะ
อันนี้ผลิตภัณฑ์
ครับ
กาแฟที่สั่งได้แล้วค่ะ แล้วเราก็ไปหาโซนนั่งกันนะคะ
อะไรร่วงเปล่า
โอ้โห
อะไรครับ อะไรร่วงครับ
ไอ กระดุม
ไปละ
กระดุมไปแล้วมันเกี่ยว
บ๊ายบาย
ร่วงเลย
<laughs> โซเชียลกับความเป็นจริง
ดึงกางเกงกูขาดเลย
เชฟเฮ้ยใส่ cafe มาเอ้ยอ่ะ
สาย cafe สาย cafe
ชิลๆในวันหยุดยาว วิวข้างหน้าก็จะเป็นน้ำตกแบบนี้ วันนี้นะคะก็ จบกับทริป cafe WTF Coffee Camp แล้วนะคะ และทริปหน้าจะพาไปไหน อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปพร้อมฝนแล้วค่ะ บ๊ายบาย